เจ้าคุณพระประดับเข็มกลัดมรกตเพชรสมบัติพระราชวงศ์จักรี ประเมินค่ามิได้ เครื่องเพชรที่เจ้าคุณพระประดับ เมื่อคราวเป็นผู้แทนพระองค์ไปทอดผ้าพระกฐินหลวง วัดสุวรรณดาราราม พระนครศรีอยุธยา แต่เดิมเป็นสมบัติของสมเด็จพระพันปีหลวง สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ทรงซื้อหามาจากร้านเพชรชั้นนำระดับโลก เข็มกลัดชิ้นนี้เป็นมรดกน้ำงามเม็ดโต ศิลปะสไตล์วิกตอเรีย เป็นของล้ำค่ามิอาจประเมินได้ เพราะงานสั่งทำแบบนี้มีแต่พระราชวงศ์หรือมหาเศรษฐีระดับโลกเท่านั้น คาดว่าน่าจะเป็นของร้านคาเทีย ร้านเพชรที่มีชื่อเสียงระดับโลก เก่าแก่นับร้อยปี ท่านเจ้าคุณพระเป็นสมาชิกในพระราชวงศ์จักรี ได้สวมใส่อวดสายตาชาวโลกให้ได้รู้ว่า แม้ประเทศไทยเราจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่เครื่องเพชรสมบัติราชวงศ์จักรี คือระดับโลก มีแต่ราชวงศ์เก่าแก่ของโลกเท่านั้นที่มี เข็มกลัดมรกตเพชรชิ้นนี้ เป็นมรดกของพระพันปีหลวงในรัชกาลที่ 5 สมบัติตกทอดมาถึงรัชกาลที่ 6 พระราชทานพระนางเจ้าสุวัฒนา จึงตกทอดมาถึงสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา เมื่อสิ้นพระชนม์แล้วจึงกลับคืนพระคลังของหลวง เข็มกลัดทำเป็นจี้สร้อยคอ เทียบกับเครื่องเพชรระดับโลกของร้านคาเทีย ถือเป็นมรดกอันล้ำค่าของราชวงศ์จักรี เราเป็นคนไทยเราก็ภูมิใจที่ประเทศไทยเรามีมรดกประจำราชวงศ์ที่ล้ำค่าประเมินค่ามิได้